เห็นไหมครับ มีเลข7นะครับที่ยังเข้าอยู่ เป็น2ตัวล่าง2ตัวนะครับ สูตรนี้เป็นเด่น2ตัวล่าง2ตัวบนนะก็
คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การคำนวณย่อมมีการคลาดเคลื่อน โปรดศึกษาการลงทุนก่อนการลงทุน ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ ก่อนอื่นเลยก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่นำ เลขเด็ดชุด เมื่อ เช้าที่ลงไว้นะฮะ เอาไปนำไปซื้อหวยก็ ยังเข้าอยู่นะครับเข้ากันเรื่อยๆนะเข้างวดนี้ก็เป็นงวดที่7แล้วครับ อันนี้ก็จะมาคิดในวันของ วันที่28นะฮะว่าจะได้เลขตัวไหน นี่เราก็จะมาย้อนหลังให้ดูสักนิดนึงฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ก็ ไปต่อกันเลยครับ อันนี้ ถ้าคนที่ว่าดูคลิปก่อนๆหน้านี้ก็จะรู้เป็นเลขประจำวันนะฮะ ที่เอามาเป็น เลขบวกเลขคูณในงวดนั้นๆอันนี้จะมาย้อนหลังให้ดู2งวดนะครับ เริ่มจากวันพุธวันที่25นะครับ25 3 6 3หวยฮานอยนั้นออก4 2 9 6 4 3นะครับ อันนี้วิธีคิดก็คือ คู่หน้า ตัดออกนะครับเอาเฉพาะหลัก10 2ตัวบนกับ2ตัวล่างฮะเป็นหลัก10นำ9มาตั้งครับ ตั้ง4ครับ บวกไว้ครับ วันพุธ ตรงกับเลข4 4เราจะ ไปซื้อในวันพฤหัส ตรงกับเลข5นะครับ5เราใส่5เลย5 6แบบนี้ เท่ากับ สูตรนี้ใช้ได้ตลอดนะครับก็เป็นเลขเด่นไปไว้ ประกอบกับ อาจารย์ท่านอื่นๆที่ว่าให้เป็น2ตัว3ตัวเอาตัวนี้ไปประกอบได้นะเอาไป เลือกดูว่าแบบว่ามันตรงหรือเปล่า อันนี้ไปหลักหน่วยครับ6กับ3นะ6กับ3บอกไว้ครับ บอกต่อแล้ว5 6 7 7วนเป็น1นะฮะ เพราะ1อาทิตย์มี7วันจะใช้เลขประจำนั้น6บวก7ได้13ครับ แต่เลขหน่วยนะฮะ ได้4นะฮะ อันนี้เราเด่นเรา เด่นที่ได้ก็จะเป็น4304 4304เลขเด่นนะฮะตัวนี้เป็นเด่นครับ แต่ในกรณีที่เป็นตัวซ้ำแบบนี้ให้ ตัดออก1ตัวนะครับ อันนี้เรามาดู ผลที่ออกของวันพฤหัสนะฮะ ผลหวยฮานอยนั้นออก4 3 4 1 3 5ขออภัยครับ95นะครับ นี้เด่นให้ไป430นะ4ตัดออก เป็นเด่น2ตัว2ตัวล่างตัวบนนะครับอันนี้ก็เห็นไหมฮะ มี3ครับ2เข้า2ตัวบนนะครับตัวนี้ <coughs> 2ตัวบนฮะ เห็นไหมครับ อันนี้ดวงของพฤหัส นำมาตั้งเหมือนเดิมครับวันพฤหัส หวยฮานอยออก4135นะ4135 95เหมือนเดิมครับตัดคู่หน้าทิ้ง ตัดออกนะ เป็น หลัก10 2ตัวบนหลัก10 2ตัวล่างครับ เป็น3เป็น9บวกไว้ครับ แล้ว นำ นี่มันวันพุธตรงกับเลข4ครับซื้อวันพฤหัสเลข5เราจะไปซื้อ วันศุกร์ตรงกับเลข6นะครับ6ใส่ไปครับ6 7 6เป็น9บวก3เป็น9นะครับ9บวก7เป็น16นะฮะ นี่อันนี้ก็เป็นหลักหน่วยฮะ5บวก5มี5 2ตัวนะครับ วันนี้ที่จะมี5นะครับเนี่ยแต่ว่า เลขประจำวันไม่มีนะ <coughs> 6 7 1 2ครับวนไปฮะ ใช้แค่ถึงแค่หลัก7เลข7นะครับนี่เป็น6ครับนี่เป็น7นะครับ อันนี้เด่นของเราก็จะเป็น9 6 6 7แบบนี้ก็มี6 2ตัวตัดออกแล้วลงแค่3ตัวพอ จะมี9เด่น9เด่น6เด่น7 2ตัว สูตร2ตัวล่างบนนะครับ อันนี้เรามาดูในวันศุกร์ ที่หวยอันนั้นออกวันศุกร์ครับ วันศุกร์ หวยออก ฮานอยนั้นออก3 5 5 5โอ้โหตอง5เลยครับ แล้วก็มี5 7เห็นไหมครับ มีเลข7นะครับที่ยังเข้าอยู่ เป็น2ตัวล่าง2ตัวนะครับ สูตรนี้เป็นเด่น2ตัวล่าง2ตัวบนนะก็แล้วแต่จะเข้าบางงวดก็จะเข้า ที่ผ่านมาก็จะมีเข้าหมดเลยเดี๋ยว เข้า3ตัวล่างบนเลยก็มีฮะ เดี๋ยวผมจะลงไว้ในลิสต์ข้างบนนะ ย้อนหลังดูได้เผื่อว่าท่านทุกท่านด้านไหนว่าจะหาว่าผมลงทีหลัง ในลงก่อนนะครับ ลงตอนเช้าหรือไม่ก็ลงตอนกลางคืนเลยฮะ อันนี้เหมือนเดิมครับนำ นี่ผลที่ออกมาบอกมาบวกมาครับ3 5 5 5กับ5 7นะฮะ ตัดคู่หน้าออกครับ อันนี้นะฮะ5มาตั้งครับ5 2ตัวเลย บวกครับ อันนี้ ศุกร์ตรงกับเลข6นะฮะ จะไปซื้อวันเสาร์ เป็นเด่นวันเสาร์ก็จะเป็นสายเลข7ครับ7บนเป็น1ฮะ7บวก5ได้12นะครับ5บวก1ได้6ครับ นี่5กับ7นะฮะ กับ7บวกไปครับ ต่อนะฮะ7 1 2 3ครับ อันนี้ได้7นะฮะอันนี้ได้0อันนี้เด่นของวันพฤหัส ขอไปฮะของวันเสาร์2760นะฮะ2760เด่น ประจำ วันที่28นะครับ363รอผลครับ พรุ่งนี้ก็จะมารายงานผลต่อจาก นี้นะฮะ ก็จะมีรีวิวย้อนหลัง1วัน2วันเพื่อให้ทุกท่านเข้าใจเผื่อเข้ามาใหม่ ครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องนี้นะฮะ กดติดตามเพื่อจะได้เห็นคลิปใหม่ๆ แล้วเดี๋ยวผมจะหาสูตร เป็น2ตัวมาบวกกับ เลขเด่นนะฮะแล้วผมก็จะฟิกไปให้ถ้ามีในเลขเด่นพวกนี้ก็จะแบบว่าจะเน้นๆให้ฮะ สำหรับวันนี้ มีเท่านี้ฮะ ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่อง สวัสดีครับ